ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สัมมัปปธาน 4 คำว่าสัมมัปปธานก็คือความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่น ที่จะให้ ประสบ ความสำเร็จตามที่ จิตของตนเองมี ความมุ่งหมาย หรือว่า ตั้งเป้าหมายเอาไว้ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งความหมาย ไว้ในระดับไหน แต่ว่าคำว่า สัมมัปปธาน เป็นความเพียร ที่ตั้งความมุ่งหมายไปถึง การ ละอกุศล และเพิ่มกุศลให้ กับตนเอง การที่จะละ ความไม่ดี ก็ต้องมีความเพียร เพราะว่าจิตของคนเรานั้น ย่อมจะไหลลงต่ำอยู่เสมอ มีคนชักชวน บ้าง หรือว่าเราทำด้วยตนเองบ้าง เพราะสิ่งที่ จิต ของเรานั้นชอบที่จะไหลลงต่ำเสมอ เมื่อมีคนที่มีสติปัญญา ก็ต้องฝืน คำว่าฝืน แล้วก็ไปเพิ่มในการทำความดีความงามนั่นแหละเรียกว่า ต้องมีความเพียร จิตใจต้องแข็งแกร่ง สัมมัปปธานในข้อแรกก็คือ สังวรประธาน สังวรประธานก็คือมี ฉันทะ มีใจที่มุ่งมั่นให้เกิด ความพยายาม โดยจิตของตนเองก็ ปรารภความเพียร รวมทั้งการประคับประคองจิต ให้ อยู่ในธรรม ก็คือมุ่งไปที่ ละบาป ละอกุศล ทำยังไงไม่ให้บาปไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น ในจิตของเรา นี่เป็นความเพียรพยายาม ที่จะต้องทำอย่างแรงกล้า เกิดมาเป็นวันเกิดมาเป็นเดือนเกิดมาเป็นปี จะพยายามอย่างไรที่เราจะไม่ ทำบาปเราจะไม่ทำอกุศล ก็ต้องมีความเพียรอย่างมากมาย เพื่อที่จะไม่ให้ สิ่งไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นในจิตของเรา ในประการที่สองก็คือ ปหานประทาน มีฉันทะ ที่ให้เกิดความพยายามเพื่อที่จะ ละ บาปละอกุศล ที่เกิดขึ้นในใจแล้ว ที่ยังไม่เกิดก็ไม่ให้เกิดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะทำอย่างไรที่ เราจะ ละออกจากจิตของเรา ก็ต้องเจริญจิตภาวนา มีสติอยู่ในอิริยาบถต่างๆยืนเดินนั่งนอน ก็คือการเจริญวิปัสสนาภาวนานั่นเอง ในประการที่สามภาวนาประทาน มีฉันทะ โดยการเกิดความมุ่งหมายเกิดความพยายาม เพื่อที่จะให้ธรรมที่เป็น กุศล เกิดขึ้นในจิตของเรา ภาวนาอยู่เสมอนึกอยู่เสมอมีสติอยู่เสมอว่า จะทำอย่างไรที่จะให้กุศลเกิด จะให้ความดีเกิดขึ้น ในจิตของเรา คิดอยู่เสมอ คิดอยู่เสมอทำอยู่เสมอ เพื่อที่จะให้ความดีความงามเกิดขึ้นในจิตของเรา ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวัน ภาวนาให้เกิด แต่กุศล ตั้งใจให้เกิดแต่กุศล ในประการที่สี่ อนุรักขณาประทาน ยังฉันทะให้เกิดความพยายาม เพื่อที่จะ รักษากุศลที่ เกิดขึ้นแล้วในจิตเนี่ย ไม่ให้เสื่อม เมื่อความดีความงามหรือว่ากุศล เกิดขึ้นในจิตของเราแล้ว จะรักษาไว้อย่างไร จะอนุรักษ์ไว้อย่างไรจะทำอย่างไรให้ กุศลนั้นหล่อเลี้ยงจิตของเรา ให้ได้ตลอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า เมื่อมีความดีความงามเกิดขึ้นในจิตของเราแล้วเราจะรักษาอย่างไร เราก็ต้องภาวนาระลึกนึกถึงความดีความงามที่เราทำไว้ ให้มาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตของเรา อนุรักษ์เอาไว้ อนุรักษ์ความดีความงามอนุรักษ์กุศลเอาไว้ ให้หล่อเลี้ยงจิตของเรา ให้จิตของเราเปี่ยมไปด้วย คุณงามความดีหรือว่ากุศลธรรมนั่นเอง สัมมัปปธาน 4 เนี่ยเป็น องค์หนึ่งใน โพปักขิยธรรม นั่นเป็นธรรมที่เราจะต้อง นำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะ ให้ ก้าวไปถึง มรรคผลนิพพานได้ในที่สุดนั่นเอง โดยมีองค์ธรรมคือสัมมัปปธานคือความเพียร เป็น ธรรมะประกอบ ในการที่จะให้ถึง ธรรมะขั้นสูงสุด ก็คือมรรคผลนิพพานนั่นเอง อาตมาภาพนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เจริญพรให้ญาติโยมได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและประพฤติปฏิบัติ เจริญพร